เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูง่ายๆนะครับ แล้วก็ผัดง่ายๆ ปรุงง่ายๆ ไม่ไม่ยากครับ เป็นผัดสามฉุน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็จะมีสะตอนะครับ เราจะใช้ประมาณไหนก็ตามชอบครับ ชะอมนะครับ ส่วนนี้กระเทียมดองนะครับ ก็จะซอยๆเป็นแผ่นๆเอามาใส่รวมกับสะตอนะครับ นี่เป็นต้นหอมท่อนนะครับ สักต้นสองต้นตามชอบครับ พริกชี้ฟ้าแดงผมใส่ไว้กับสะตอนะครับ ส่วนหอมใหญ่ก็หั่นๆซอยๆครับ เดี๋ยวใส่รวมไว้กับชะอม นี่เป็นกุ้งห้าตัว เดี๋ยวเราไปฉาบน้ำมันก่อน วุ้นเส้นนะครับ ก็ดูว่าประมาณสักขยุ่มมือหนึ่งนะครับ ส่วนไข่ไก่สองฟองครับ ส่วนการผัดผมอยากให้ออกเป็นสีแดงๆนะครับ ก็จะใส่น้ำมันน้ำพริกเผาไปให้สี โดยไม่ใช้สีจากซีอิ๊วดำนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ของผัดสามฉุน ขอเพิ่มกระเทียมเจียวใส่ไว้รวมกับชะอม วันนี้จะปรุงง่ายๆจริงๆครับ ปรุงไม่ยาก ผมก็จะเอาสะตอของแข็งๆหน่อย ลงผัดก่อนกับไข่ครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับผม ตามด้วยชะอมเลยครับ ของฉุน เพิ่มสีสักหน่อยนะครับ ยังออกขาวๆอยู่ ให้ออกเหลืองแดงๆ ระหว่างไข่กับน้ำมันน้ำพริกเผาครับ สีก็จะออกมาสวยนิด ก็ลองแนะนำนะครับ อันนี้ไปทำทานกันเองที่บ้านได้เลยครับ ผมว่าที่บ้านต้องมีกันทุกคน น้ำตาลหนึ่งช้อนชาเลยนะครับ กับผงปรุงรสดีหมูหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน ลองดูครับสูตรนี้ เค็มหวานที่พอดีครับ อยากให้เพื่อนๆลองดู แล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยครับ ที่เราลวกไว้ อันนี้ต้องการให้ผัดแห้งๆนะครับ แล้วกุ้งจึงต้องลวกกับน้ำมันก่อน เป็นไงครับ ผัดสามฉุนสูตรง่ายๆ เทคนิคนี้ผมใช้บ่อยครับ เค็มหวานจะพอดี ไม่เชื่อก็ลองทำกันดูนะครับ